คอนเทนต์ใช้เงินตามปกติ 15 วันวันที่ 6 วันนี้ก็ยังไม่ได้เดินทางกลับบ้านนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้ากรุงเทพก่อน แต่ก่อนออกเดินทางเราก็จะมากินอาหารที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้ วันนี้คือมีอาหารให้เลือกหลากหลายมากเลย มีทั้งอาหารไทยและอาหารฝรั่ง จีก็จะกินสปาเกตตี้กับสลัดนะ แล้วก็ตักต้มจืดฟักมากินคู่ด้วย พอกินเสร็จแล้วเราก็จะออกเดินทางเลย แต่ก่อนจะเดินทางไปกรุงเทพจีขอไปไหว้พระนิดนึง ที่จีจะไปก็คือพุทธอุทยานหลวงปู่สดวังพญานาคสี่ตระกูล ทางเข้าเขาก็จะลึกหน่อยนะทุกคน แต่ทางเข้าคือสวยมากร่มรื่นมาก คือที่เนี่ยเขาก็จะมีสัตว์หลายชนิดเลยนะทุกคน ส่วนพวกพานไหว้จีก็ซื้อที่นี่เลย เขาจะตั้งอยู่บริเวณทางเข้า แล้วสัตว์อีกอย่างที่แปลกตาสำหรับจีก็คือปลาช่อนอเมซอนนะทุกคน คือจีไม่เคยเห็นปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เลย ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถให้อาหารเขาได้นะ ตอนนี้เราก็จะมาเขียนแผ่นทองนะทุกคน แผ่นละ 20 บาท พอเขียนเสร็จแล้วเขาก็จะให้ไปหยอดหลังองค์พระแบบนี้ คือเวลาจีเดินทางไปไหนเนี่ยก็จะแวะไหว้พระสักวัดหนึ่งนะทุกคน เพราะเวลาทำบุญมันก็ทำให้เราสบายใจดี ส่วนตัวจีจีก็จะชอบวัดที่มีพญานาคนะ ที่นี่เขาก็จะมีให้ไหว้อยู่ 2 จุดนะทุกคน พอไหว้หลวงปู่สดเสร็จเราก็จะไปไหว้ที่รูปปั้นพญานาค วิวตรงรูปปั้นพญานาคสี่ตระกูลนี่คือสวยมากเลยทุกคน ด้านหลังเขาจะเป็นภูเขาบรรยากาศดีมาก พอไหว้พระเราก็เดินทางเข้ากรุงเทพกันเลย กว่าจะถึงก็มืดค่ำแบบนี้แล้ว พอถึงกรุงเทพเราก็มุ่งหน้าตรงไปที่พักเลย ใกล้ๆที่พักเราก็จะมีสุกี้ตี๋น้อยด้วย แค่เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ตอนเราไปเอาบัตรคิวก็คือต้องรอ 37 คิวนะทุกคน เราก็เลยกลับมารอที่ห้องก่อน พอใกล้ถึงคิวเราก็ค่อยเตรียมออกมารอคิว คือเราใช้เวลารอคิวประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคน ตอนที่เรามากินก็เป็นเวลา 2-3 ทุ่มนะทุกคน วันนี้ได้กินข้าวเย็นดึกมาก แล้ววันนี้จีรู้สึกเหมือนจะไม่สบายทุกคน ก็เลยอยากกินอะไรร้อนๆ คือพอได้กินแล้วชื่นใจสุดๆเลย ถ้าเรารู้สึกไม่สบายอะหาอะไรกินร้อนๆ กลับไปกินยานอนพรุ่งนี้ก็จะดีขึ้น แล้วอีกอย่างก็คือบุฟเฟ่ต์อะมันเยียวยาได้ทุกสิ่งเลยจริงๆ แล้วนี่ก็คือเมนูแนะนำของเด็กเอ็นนะทุกคน แต่นางอะกินกุ้งไม่ได้นะ แต่มาบอกให้เราทำแบบนี้ เออทำก็ทำ พอกินเสร็จแล้วออกจากร้านมาก็เจอร้านไอติมมาทุกคน จัดไปเลยหนึ่ง มาสรุปยอดกัน วันนี้จีใช้เงินทำบุญไป 140 บาท ค่าไอติม 20 บาท ส่วนสุกี้ตี๋น้อยเด็กเอ็นเป็นคนเลี้ยง ตอนนี้ก็คือใช้เงินไปแล้ว 400 บาท